Hello.
Good evening.
Time for dinner.
Really?
Yes.
Okay, we'll take one of these
มาค่ะทุกคนมาทานอาหารกับลุงค่ะ
Nick Noi wrap and we'll take
เมนูนี้นะคะ สลัดไก่กรอบม้วนอีกตามเคยค่ะ เมนูนี้ลุงชอบค่ะ ลุงบอกอาหารเบาๆค่ะ โอ้โห เธอจะใส่เยอะถึงไหนคะ ที่รัก I think a lot นะ Just you put too much. เออ <laughs> จุจุจุห้ามพูด <laughs> ห้ามบ่น โอ้ไม่ให้บ่นด้วย <laughs> ใส่มายองเนสเยอะมาก คนอะไรก็ไม่รู้ กินมายองเนสเปลืองมาก โหเลือกแต่ชิ้นใหญ่ด้วยนะ <laughs> ที่รัก you choose the big one.
No.
เอ๊ะ
Yes.
ไอชิ้นน้อยๆข้างบนน่ะไม่เอานะโอ้ชโอ้ห้ามพูด เลือกเอาเลือกเอาอันใหญ่ๆ อุตส่าห์ซ่อนอันใหญ่ข้างล่างนะยังจะหยิบอันใหญ่ข้างล่างอีก อันเล็กข้างบนไม่หยิบนะ โอ้หอมแดง กินเสร็จก็ห้าใส่กัน นี่คือผักที่เรามาห่อสลัดนะคะ ใส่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 โอ้โหโอ้โหโอ้โห เออ มีเขย่าด้วย <laughs> เออเออเออยอดยอด เออเออ กว่าจะได้กินนะ <laughs> สองนาทีผ่านไป ยังไม่ได้กินเลย มะเขือเทศเราเอาเม็ดออกนะคะ เพราะว่าถ้ามีเม็ดข้างในเวลาเรากัดนะคะ น้ำจะย้อยค่ะ น้ำมะเขือเทศจะย้อยลงค่ะ สองนาทีผ่านไป เธอยังไม่ได้กินเลย You can roll. อึ๊บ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 อ่ะม้วนโอ้ตั้งใจมาก โอ้เออเหออ้ำเออเออเออโอ้ยลีลา จะได้กินวันไหนเนี่ย อือหือกรอบจริงไรจริงค่ะ
Mm.
Heavy food อะไร food โอ้โอ้โอ้สูง light <laughs> โอ้โห Thank you. Today you gonna eat how many wrap? โอ้ยหนึ่งอีกแล้วเอาจุจุจุอีกแล้ว <laughs> ห้ามพูดห้ามพูด ปกติไม่สองก็สามนะ <laughs> โอ้โห เชื่อได้ไหมนี่เอ้ย <laughs> โกหก <laughs> ลุงเชื่อไม่ได้ <laughs> โอ้ย จะหาไปถึงไหน กินยังหาเลยลุงเอ้ย อ๊ะตุบ โอ้โห หอมแดงกระโดดจ้า <laughs>